ทางขึ้นอุโบสถอีกที่หนึ่งครับซึ่งอยู่ทางทิศใต้ของ พระพุทธบาทสี่รอย นี่คือบริเวณอุโบสถอีกที่หนึ่งฮะ อยู่ทางทิศใต้ของพระพุทธบาทสี่รอยครับ ก่อสร้าง สวยงามมาก เดี๋ยวเราจะไปดูใกล้ๆครับ กลุ่มพรหมโลกธรรมจักรศิลา มฤคยุคน กำแพงครับ สโลแกนออกมาเห็นแม่ยิงเอาผัวพระใจออกลูก นี่คืออุโบสถภายในบริเวณวัดพระพุทธบาทสี่รอยครับ เราไปชมข้างในครับ ด้านหน้าก็จะมีลูกนิมิต ตัวอาคารสวยงามมากครับ ที่วัดพระพุทธบาทสี่รอยครับ อุโบสถหลังนี้ อยู่ทางด้านทิศใต้ นี่คือเว้นด้านข้าง รอบกำแพง เป็นรูปพญานาค ครับด้านข้างเป็นรูปพญานาค แทนกำแพงครับ ด้านข้างก็จะเป็นศาลาการประเรียน สร้างรอบอุโบ วิหารหลังนี้ครับ สร้างด้านรอบ ครับนี่คือจะสร้างวิหารด้านรอบของ อุโบสถ หรือว่าวิหารหลังนี้ ไข้ขึ้นสวรรค์จันฟ้าฮือมันกินมันตาล อันนี้คือตัวอักษรที่ปรากฏด้านข้างของกำแพง ครับบริเวณด้านข้าง รอบกำแพงของ อุโบสถ พระพุทธบาทสี่รอยครับอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่